أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
رب اشرح لي صدري.
رب اشرح لي صدري.
ويسر لي أمري.
ويسر لي أمري.
واحلل عقدة من لساني.
واحلل عقدة من لساني.
يفقهوا قولي.
يفقهوا قولي.
رب زدني علما.
رب زدني علما.
وارزقني فهما.
وارزقني فهما.
رب زدني علما.
رب زدني علما.
وارزقني فهما.
وارزقني فهما.
آمين.
آمين.
ดินสอยางลบนะครับดินสอยางลบให้เตรียมพร้อมด้วยนะครับดินสอยางลบนะให้เตรียมพร้อมนะครับดินสอยางลบนะครับ ต่อไปนะพอเวลาคุณครูทำเครื่องหมายนักเรียนก็จะได้ทำเครื่องหมายนะครับได้ทำเครื่องหมายตามคุณครู นะ การที่นักเรียนฝึกนะพร้อมกับทำเครื่องหมายไปทุกครั้งเนี่ยนะ อาจจะทำให้เราเนี่ยนะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะ เกียรติและผลบุญของผู้ที่อ่านอัลกุรอาน รายงานจากท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ผู้ที่อ่านอัลกุรอานได้อย่างคล่องแคล่วนั้นได้รับเกียรติให้มีตำแหน่งเทียบเท่ากับบรรดามาลาอิกะห์ผู้ทรงคุณธรรม นะครับ ผู้ที่อ่านอัลกุรอานอย่างคล่องแคล่วนะครับ จะได้รับเกียรติให้มีตำแหน่งเทียบเท่ากับบรรดามาลาอิกะห์ผู้ทรงคุณธรรมส่วนผู้ที่อ่านอัลกุรอานแบบตะกุกตะกักติดขัดและยากลำบาก ใครที่อ่านตะกุกตะกักอ่านติดขัดอ่านรู้สึกว่ามันยากลำบากจริงๆเลย ใครที่เป็นแบบนี้นะครับ นะ จะได้รับผลบุญถึง2เท่ามาชาอัลลอฮ์ นั่นคือความเมตตา นะความเมตตา นะ ที่อัลลอฮ์เนี่ยนะ ได้ทรงเมตตานะ แม้กับผู้ที่อ่านอัลกุรอานตะกุกตะกักติดขัดและก็ยากลำบาก อันนี้คือสิ่งที่ท่านนบีได้ นะครับได้กล่าวไว้ นะสิ่งที่ท่านนบีเนี่ย ได้กล่าวไว้ได้พูดถึงไว้ได้บอกไว้ นะเพราะฉะนั้นแล้ว ใคร นะที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอ่านอัลกุรอานตะกุกตะกักอยู่อีกอ่านติดขัดอ่านยากลำบากจริงๆเลยเพราะฉะนั้นแล้ว เรานะครับ ไม่ต้องเสีย เราไม่ต้องเสียใจเราไม่ต้องเสียใจนะครับนะเพราะนบีบอกว่านะเขาจะได้รับผลบุญถึงกี่เท่าครับ
เสียใจ สองเท่าค่ะ
มาชาอัลลอฮ์นะครับ มาชาอัลลอฮ์2เท่านะมาชาอัลลอฮ์นะครับ วันนี้เรามาต่อ อายัดที่20เท่าไหร่ครับ
23
ใช่23มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์นะครับ เราเรียนอายะที่23ถึงอายะที่29ในวันนี้อินชาอัลลอฮ์นะครับเวลาเหลืออีก15นาทีคิดว่าน่าจะหมดนะครับ นะคิดว่าน่าจะหมดนะครับ ซูเราะห์ที่เราเรียนอยู่ตอนนี้คือซูเราะห์อะไรครับทุกคนยังจำได้อยู่ไหมครับ
ซูเราะห์อัด-ดุคอน
ซูเราะห์อัด-ดุคอนนะครับนะ ซูเราะห์อัด-ดุคอนนะ ผลบุญและการตอบแทน กับบรรดาผู้ที่อ่านซูเราะห์อัด-ดุคอนเราจำได้อยู่ไหมครับ เราจะตอบแทนเรายังไงครับ ใครที่อ่านซูเราะห์อัด-ดุคอน จะมีอะไรนะบรรดาอะไรนะครับ
มาลาอิกะฮ์
บรรดามาลาอิกะฮ์ กี่ท่านครับ
70,000 ท่านหรือเปล่าคะ
70,000 ท่านหรือเปล่า นะ 70,000 ท่านหรือเปล่าถูกไหมครับ
7
ใครว่าถูกบ้างครับ ใครว่าถูกบ้างครับ
ถูกท่าน
70,000 ท่านใครว่าถูกบ้างครับ มาลาอิกะฮ์ 70,000 ท่านทำอะไรครับ
ขอดุอาให้
ตอบ ขอดุอาแล้วก็อัลเลาะห์ตอบรับค่ะ
มาลาอิกะฮ์ 70,000 ท่านเนี่ยขอดุอาให้อัลลอฮ์ทำอะไร
ให้อัลเลาะห์อภัยโทษค่ะ
ให้อัลลอฮ์อภัยโทษ นักเรียนครับ ดุอาของมาลาอิกะฮ์เนี่ยอย่าว่าแต่ 70,000 ท่านเลยนะครับ แค่อะไรครับนักเรียนแค่หนึ่งท่านเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาตอบรับหรือยัง
ตอบรับแล้วค่ะ
ใช
ตอบรับแล้วค่ะ
่ นะครับ เราตอบรับแล้วนะครับเพราะดุอามาลาอิกะฮ์เนี่ยเป็นดุอาที่มุสตาญับ ดุอาที่เป็นผู้ที่ไม่มีบาปนะครับ มาลาอิกะฮ์เป็นผู้ที่ไม่มีบาป นะ อัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยนะจะตอบรับ ดุอาของมาลาอิกะฮ์ทันที นะทันทีเลยนะครับนะ อัลเลาะห์ตะอาลาจะไม่รีรอถ้าเกิดว่า มาลาอิกะห์เนี่ย ขอดุอานะครับเพราะฉะนั้นแล้ว นะดุอาจากบรรดามาลาอิกะห์เนี่ยเป็นดุอาที่ประเสริฐนะครับเป็นดุอาที่ประเสริฐ เมื่อกี้ใครที่ตอบ 70,000 ท่าน 70,000 มาลาอิกะห์นั้นถูกต้องนะครับนะมาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์เพื่อนหน่อยครับ
มาชาอัลลอฮ์
นะ
มาชาอัลลอฮ์ครับ
ครับทีนี้ต่อนะ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม
วัตรุกิล อ่านเลยครับวัตรุกิล
วะรุกิล
รุกิล
นี่ อันนี้เอาตัดออกนะครับอันนี้ตัดออกเอากราฟไปบวกกับตัวลามนะครับเอากราฟไปบวกกับตัวลามนะ กราฟไปบวกกับตัวลาม วัตรุกิลบะฮรอรอวา วัตรุกิลอะไรครับ
วะรุกิล
วะตะวะติวะตุได้ยินว่าวัตวัตนะครับตัวนี้นะเอาอาลิฟออก
วัด วัด
เอาตาไปวาไปบวกกับตัวตาตัวนี้เลยวัด
วัด
วัดนะครับ
วัดรุกิน
วัตรุกิลบะฮ
กิน รุกินบะ
วัตรุกิลบะฮรอรอวา
วัดรุกินบะ
ปะ
โรบา
รอรอวา
รอรอ
รอวา
นะครับ อันนี้รอนะครับตัวห้ารอ รอ ครูบอกแล้วนะตันวีนเวลาเราอ่านหยุดนะครับ ให้เราอ่าน แบบไหนครับ ปกติตันวีนมันจะออกเสียงเหมือนนูนซู
สุกูล
เหมือนนูนสุกูลแต่พอเราอ่านหยุดตรงนี้ทำเครื่องหมายหยุดด้วยครับเนี่ยเราจะหยุดตรงนี้นะครับเนี่ย นะเราต้องอ่านวันหรืออ่านว่าวาสองจังหวะครับ
วา
วาค่ะ
สอง
อ่านว่าอ่านกี่จังหวะครับ
สองจังหวะค่ะ
อ่านเสียงยาวสองจังหวะนะครับหรือถ้าเป็นตัวอื่นตัวนี้ถ้าเป็นตัวนูนก็อ่านว่านาสองจัง
จังหวะ
หรือถ้าเป็นตัว อะไรก็แล้วแต่เราก็อ่านตัวนั้นออกเสียงยาวกี่จังหวะครับ
สองจังหวะค่ะ
ใช่ครับสองจังหวะนะมาชาอัลลอฮ์ นะครับ สรุปคือตันวีน นะเวลาเราอ่านหยุด แบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้เราจะต้องอ่านออกเสียงนูนสุกูลหรืออ่านออกเสียงฟัตฮะห์ ตามด้วยอลิฟครับ อ่านออกเสียงฟัตฮะห์ตามด้วยอา อาลิฟเราจะไม่อ่านออกเสียงเหมือนนูนสุกูลแล้วนะครับนะ ยกเว้นเวลาเราจะอ่านต่อนะเวลาเราจะอ่านต่อแบบนี้ เราก็อ่านว่า รอวันอินนะฮุมเราจะต้องอ่านว่าวันนะครับถ้าเราจะอ่านต่อเราไม่อ่านอยู่ตรงนี้เราอ่านต่อเราอ่านว่าวันนะครับนะต่อไปอินนะฮุมอะไรครับอิน นูนตัชดิดให้หน่วง
หนึ่งเสียง
เสียงทำเครื่องหมายหน่วงเสียงนะครับอิน
หลงเสียง
นะฮุมยู ทำเลยครับอ่านเลยครับอ่านตามเลย
อิน
อิน
นา
นะฮุ
อินนะฮุมครับไม่ใช่ฮูฮุมฮุม
ม อินนะฮุม
ยุง หน่วงเสียงด้วยยุงทำเครื่องหมายนะครับ
ยุง
แล้วก็ดุม นะครับดุมปิดปากเลยนะครับ เอานี่นะครับนี่มาบวก เข้าด้วยกันนะครับนี่ดุม หน่วงเสียงนะครับทำเครื่องหมายหน่วงเสียงด้วย นะ ดุม มุรอกูน นะครับดุม มุรอกูน
นู บูน
กูนครับกูน
บูน
ตัวกอฟตัวกอฟกูน อินนะฮุมจุนดุมมุรอกูน
อินนะฮุม
จุนดุม
ยุง
มุรอกูน
โมโรบูน
มาชาอัลลอฮ์ ต่อไป กัมตารอกู
กัมตะรอกู
มิง นี่หน่วงเสียงไหมครับ นูนสุกูลเจอกับตัวยิมหน่วงเสียงนะครับ
นู
มิงจันนูนตัชดิดหน่วงเสียงไหม นูนตัชดิดหน่วงเสียงไหมครับ เงียบ
หน่วงเสียงค่ะ
มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์นะครับ มิ จันนาติวติวนะตันวีนตันวีนเจอกับตัววาวนะครับ ให้อ่านออกเสียงตัววาวนี่เลยนะครับนะอ่านออกเสียงตัววาวนี่เลยให้หน่วงเสียงนะครับทำเครื่องหมายหน่วงเสียงด้วย นะ มีทุกคนอ่านตามนะครับมี จัน นา
มินจันนา
ติววะอุยูน
ติวะยู
วะอุยูน ติววะอูยูน
ติววะ
วะยู
วะวะอูไม่แค่วายูวะอูตัวอินก่อนวะอูยูน
วะ วะ วะ
มี กำนะครับกัมตารอกู
กัมตารอกู
กัมตะ
มิ นจันนาติ วะอูยูน
มินญัน
จันนา
นาติวะอุยูน
วะซูรูอิวเหมือนกันเลยวะซูรูอิวนะครับนะวะซูรูอิวนะครับตัวอิน วะตัววาวนะครับให้หน่วงเสียงนะครับ วะซูรูอิว อะไรครับ
วาซูรูอิว
วะมะกอมิมิงหน่วงเสียงนะมิงกะรีม วะมะกอมิงกะรีม
วะ
วะมะกอลิ
มะ กาลิ
วะซูรูอิวอะไรครับวะซูรูอิว
วะซูรูวะซูรูอิว
วะรู
วะมะกอมิงกะรีม
วะมะกอ
วะมะกอลิม
กอ
อีกทีหนึ่งวะซูรูอิววะมะกอมิงกะรีม
วะมา
วะซูรูวะซูรูก่อน
วะซูรู วะซูรู
อิว วะมะกอมิงกะรีม
มะกอ วะมะกอ กะบี
วะนะมะตินกานูฟีฮา
วะ
วะนะมะติน
วะนะมะติ
นี่เต็งต้องหน่วงเสียงไหม
หน่วงค่ะ
ทำเครื่องหมายหน่วงเสียงด้วยครับ ตันวีนนะครับเจอกับตัวกราฟต้องหน่วงเสียงนะครับตันวีนเจอกับตัวกราฟต้องหน่วงเสียง นะครับ วะนะมะตินกานูฟีฮาอ่านนะครับ
วะนะวะนะ
วะนะมะตินกานู
วะนะมะติ กา กา
กานูฟีฮา
กะละ ฟี
ฟากิฮีน
ฟากิฮี
วะนะมะตินกานูฟีฮาฟากิฮีน
วะนะ
มาติง
มาติ
กานู
กานู
ฟีฮา
ฟีฮา
ฟากิฮีน
ฟากิฮีน
นะครับ ต่อไปกะซาลิกะวะเอารอสนาฮา นะครับกะซาอันนี้ง่ายๆนะครับอ่านตามครูเลย
กะซาลิกะ
วะเอา
วะเอา
รอสนาฮา
รอสนาฮา
กอมันอาคอรีน
กอมันอา
มันอากอรีน
มันตัวนี้หน่วงไหมมันตัวนี้ มันตัวนี้หน่วงไหมนี่ มันตัวนี้หน่วงไหมครับ ว่าไงครับมันตัวนี้หน่วงไหมครับนักเรียน
ไม่หน่วง
ไม่หน่วงมันไปเจอกับอะไรครับข้างหลังมัน
อาลิฟ
อาลิฟอาลิฟมันอยู่ใน6ตัวที่คุณครูเคยบอกนะครับอาลิฟ อาร์เฮนอาลิฟเรน นะอาลิฟเรนแล้วก็อะไรอีก อาลิฟเรน ฮาคอ ไอแล้วก็ฮา6ตัวนี้ถ้าไปเจอ6ตัวนี้ไม่ต้องหน่วง
หน่วงเสียง
ไม่ต้องหน่วงเสียงนะไม่ต้องหน่วงเสียงนะ กะซาลิกะวะเอารอสนาฮากอมันอาคอรีนอะไรครับกะซา
กะซาลิ
ยาซา
วะเอารอสนาฮา
วะเอารอสนาฮา
กอมันอาคอรีน
อา
ฟามาบะกัต อะไรครับ
ฟามาบะกัต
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 อะลัยฮิมุสสมามัดสั้นหรือมัดยาวเอ่ย
มัดยาว
มัดยาวต้องยาวกี่จังหวะครับ
5 ถึง 6 จังหวะ
ใครอ่าน5ก็ต้อง5ตลอดใครอ่าน6ก็ต้อง6
ต
ลอดนะครับนะ นี้ตัดออกไม่ต้องอ่านนะครับเนี่ยอาลิฟกับลามเอามีไปบอกกับตัวซีนได้เลยมุซามุซีมุสูได้ยินว่า
มุส
มุสนะครับมาชาอัลลอฮ์ได้ยินว่ามุสนะ ได้ยินว่ามุสนะครับได้ยินว่ามุส อะลัยฮิมุสสมานับนิ้วเลยถึง5 6ก็ได้นะครับอะลัยฮิมุสสมา วัลอัรฎ นะครับ
อะลัยฮิมุสสมา
อุวัล
อุวัล
อัรดุวะมา
อัรดุวะมา
อีกทีหนึ่งอะลัยฮิมุสสมาอุวัลอัรดุวะมากานูมุนซอรีนอะลัยฮิมุสสมาครับ
อะลัยฮิมุสสมา
อุวัล
อุวัล
อัรดุวะมา
อัรดุวะมา
กานู
กานู
แล้วก็มุงหน่วงเสียงไหมมุง
มุง
หน่วงไหมครับ
หน่วงค่ะ
มุงซอร
มุ งี
น
ซอรีน
ทีนี้ตั้งใจอ่านทั้งอายัดนะครับฟามาบากัตอะลัยฮิมุสสมา อ่านแค่นี้ก่อนเดี๋ยวครูจะต่อนะครับ มันจะได้ง่ายหน่อยฟามาครับ
ฟามา
บากัต
บากัต
อะลัย
อะลัย
ฮิมุส
มุสสมา
อุวัลอัรดุวะมา
วัลอัรดุวะมา
กานู
กานู
มุซอรีน
มุซอรีน
ทีนี้เราอ่านแบบยาวๆสิอ่านได้ไหมฟามาบากัตอะลัยฮิมุสสมาอุวัลอัรดุวะมากานูมุซอรีน
ฟามาบากัต
บา มุสสมา อุวัล
อุวัลอัรดุวะมา
อัร ดุวะมา
กา
กา กา
กานู
กานุม
กานูอะไรครับ
กานู
มุง
มุม มุม
มุงหน่วงเสียงครับมุงซอรีน
ซอรี มุมซอรีน
ซอดะกัลลอฮุลอาซีม
ซอดะกัลลอฮุ
ให้นักเรียนไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งจากคลิปการสอนของครูนะครับการอ่านของเราจะได้แม่นยำขึ้นถูกต้องมากขึ้นนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
อินชาอัลลอฮ์
และอย่าลืมอัดคลิปการอ่านส่งมาให้กับคุณครูในไลน์เหมือนกับปกติที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ขออัลเลาะห์ตะอาลาช่วยเหลือพวกเราทุกคนนะขออัลเลาะห์ตะอาลาให้ความง่ายดายในการอ่านในการเรียนของเรานะครับอามีน
อามีน
วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลาม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์